ดีครับ วันนี้ก็มางานพระสมุทรเจดีย์ปี สองห้าหกห้า นะครับ จัดที่อำเภอ เมืองและอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการปากน้ำเองนี่แหละครับ นี่ครับบริเวณ ศาลากลางจังหวัดนะครับ สามารถไปด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส ลงที่สถานีปากน้ำเลยครับ เข้าไปก็บรรยากาศเหมือนงานวัดเลยครับ มีการละเล่นต่างๆ เครื่องเด็กเล่นโอ้เยอะแยะไปหมดเลยครับ นี่แหละครับ รถม้ารถหมุน รถไต่ถังสาวตกน้ำมีครบครับ เนี่ยชิงช้าก็มีครับ โอ้ยสนุกจริงๆ พาเด็กไปเล่นสนุกสนานครับ โอ้มีอาหารหลากหลายให้ชิมกันเยอะแยะไปหมดเลยครับ โอ้โหอร่อยครับ โอ้อันนี้ก็เป็นข้าวเกรียบว่าวครับ เป็นอาหารพื้นบ้าน โอ้โห มาตั้งนานแล้วครับ ผมไม่ได้ เห็นแล้วก็ไม่ได้ชิมมาเป็นเวลา โอ้โห หลายสิบปีแล้วครับ ข้าวเกรียบว่าวครับ โอ้ คุณยายทำซะน่าทานเลยครับ โอ้ คิดถึงบรรยากาศเก่าๆ งานวัดเก่าๆครับ มาชมกันนะครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ